เดี๋ยว พอดีอ่ะดูคำบาลีก่อนครับมาจากคำนี้ครับ เวรี ซึ่งมีอยู่ในเรื่องราวนะฮะคนผู้มีเวรเนี่ยแต่เรามาเพิ่มเป็นเจ้ากรรมนายเวร จริงๆแล้วนะครับเวรีเนี่ยเราแปลว่าเจ้าเวรได้ครับ เพราะเวระคือเวรสระอีตรงนี้แปลว่ามี นะเหมือนกับคำว่าเจ้าปัญญาเจ้าทรัพย์แบบนี้ แต่พอดีเราใช้คำว่ากรรมกับเวรมาคู่กัน แล้วคำว่าเจ้ากับคำว่านายเราก็มาคู่กันใช่ไหมเช่นเราเรียกบุคคลว่าเป็นเจ้านาย ทำกรรมทำเวรแบบนี้ดังนั้นเมื่อคำว่าเจ้า กับนายและกรรมกับเวรมาคู่กันเราจับแยกคู่กันเป็นเจ้ากรรมนายเวร นะครับแม้บอกว่าต่างคนก็ต่างสิ้นชีวิตไปแล้วจะมาผูกโกรธกันได้ยังไงก็ดูสิเรื่องราวในอดีตเนี่ย แม้กระทั่งท่านปุกุสาติเป็นต้นใช่ไหม ทำไมจึงถูก โคขวิดล่ะ เพราะว่าเขามีคนผูกเวรอยู่ใช่ไหมไปเกิดเป็นยักษ์ใช่ไหมฮะแล้วมาสิงโคเข้าขิดเข้าขวิด นั่นก็คือนั่นแหละครับสิ่งที่เราเรียกกันในภาษาไทยว่าเจ้ากรรมนายเวร ไม่ใช่ท่านปุกุสาติอย่างเดียวใช่ไหม ท่านไหนอีกครับที่
พาหิยะค่ะ
นั่นแหละครับถ้าดูเรื่องราวจะมีบุคคลที่เรียกว่าผูกอาฆาตอยู่ เห็นครั้งเดียวก็จัดการเลยเพราะว่าใจผูกโกรธอยู่ เรียกว่าข้ามภพข้ามชาติได้อะ
เพราะอย่างบางคนเราเห็นหน้าก็แบบไม่ชอบหน้า
ใช่ใช่นั่นแหละครับทำนองนั้นทำนองนั้น
สอนศีลไม่กินกัน
เราจึงเหมือนกับว่าเออขอผ่อนแรงหน่อยเถอะ หากมีคนที่เราไม่ชอบใจอยู่เออขออุทิศกุศลให้ก็เหมือนกับว่า
ไม่นำต่อค่ะ
เราหวังดีกับเขานะเออไม่จองเวรต่อกันนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเขานะ ว่าเขาจะยอมยอมหรือไม่แต่เราคิดดูว่าถ้ามีใครมาขอโทษเราเนี่ยสมมตินะ เขาล่วงเกินเรามีใครมาขอโทษเราเอออย่างน้อยใจเราอาจจะ อ่อนลงใช่ไหมแทนที่จะผูกโกรธเอ้ยเขามาขอโทษเราแล้วเออต่างคนต่างเลิกละเลิกละเลิกลากันไปเถอะเนี่ย แต่อย่างที่ว่าแหละครับขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลดังนั้นคนที่ผูกโกรธผูกเวรมีอยู่ครับไม่ใช่ไม่มี
อาจารย์เจ้าหนี้กับลูกหนี้อะ
ก็ทำนองนั้นแหละครับ <laughs> แล้วแต่เนี่ยอันนี้อาจจะคือ
บาปบาปกรรมก็เจ้าหนี้กับลูกหนี้
การการผูกโกรธมี แม้กระทั่งบางทีไม่คิดล่วงเกิน แต่อีกฝ่ายเข้าใจว่าไปล่วงเกินใช่ไหมเรื่องของอะไรนะฮะ เออพระโพธิสัตว์ใช่ไหมครับที่เป็นนักดาบสน่ะ แล้วเข้าไปพักในเรือนของช่างหม้อใช่ไหมคงจะจำได้ใช่ไหม ที่
ลูกแก้ว
นักบวชคนหนึ่งเนี่ยไปก่อน หมายถึงเข้าอยู่ก่อนพระโพธิสัตว์มาที่หลังก็อ่ะมาอยู่อยู่คนละมุม แล้วก็ตอนจะออกไปข้างนอกกลางคืนเนี่ยมองไม่เห็นใช่ไหม ก็ เดินไป อ้าว
เหยียบชฎา
ไปเรียกว่าไป ล่วงเกินหน่อยอ่ะไปเหยียบเขาหน่อยนึงอ่ะ ก็ขอโทษแล้วก็ออกไป คราวนี้ตอนตอนจะกลับเนี่ยก็ก็คิดว่าเมื่อสุคนนี้ไปทางนี้ไปเหยียบเขา
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
อ่ะงั้นไปอีกทางแล้วกัน แต่คนที่ถูกเนี่ยถูกถูกเหยียบเนี่ยก็คิดว่าเออเรานอนตรงนี้ถูกนะเออกลับได้แล้วกัน ก็เลยเจออีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ ทั้งทั้งที่พระโพธิสัตว์ไม่ได้ตั้งใจและพยายามเลี่ยงนะ แต่เจ้าตัวที่ถูกเนี่ยก็เข้าใจว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยมาทำอันตรายตนจึงผูกโกรธ ฉะนั้นจะเห็นว่าแม้เจ้าตัวไม่ได้ตั้งใจจะล่วงเกิน แต่คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยไปผูกโกรธไว้ก็มีได้ ดังนั้นบางทีเราไปทำอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะแต่คนอื่นผูกโกรธอาจจะมีได้นะ ดังนั้นก็อย่าประมาท นะครับ อย่างน้อยเนี่ยทำให้เรียกว่า ผ่อนหนักเป็นเบาได้ การอุทิศกุศลให้อย่างที่เรียกว่าให้เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ ถ้าดูข้อมูลแล้วพิจารณาให้ดี แล้วถ้อยคำอย่างที่ว่าเนี่ย คำบาลีที่มีชัดๆว่าเวรีเพียงแต่ว่าเมื่อแปลโดยศัพท์แปลว่าเจ้าเวรหรือผู้มีเวร แต่พอดีภาษาไทยนำมาปรับขยายคำ จากคำว่ากรรมเวรที่ใช้คู่กัน แล้วก็คำว่าเจ้านายใช้คู่กันมาจับคู่ใหม่ นะครับเอ่อตรงเนี้ยผมเคยเขียนชี้แจงเอาไว้หน่อยหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเห็นว่าข้อมูลในส่วนภาษามคธภาษาบาลีเรื่องราวต่างๆมีอยู่ นะอย่างที่พูดถึงกรณีของพระเจ้าปุกุสาติเป็นต้นนะนะ นั่นก็แสดงว่ามีผู้ผูกเวรใช่ไหมครับ มาเจอครั้งแรกก็เอาเลยล่ะ ขึ้นเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เรียกว่าผ่อนหนักเป็นเบาได้ นะครับ อย่างกรณีของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยก็แน่นอนล่ะพระองค์ไม่ได้ผูกโกรธด้วยใช่ไหมครับ ถ้าพระเทวทัตในอดีตจะจะทำไงก็แล้วแต่พระองค์ก็ไม่ผูกโกรธด้วย แล้วก็เรียกว่าถูกกระทำมาต่างๆมากมายใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายก็ทำไมครับ สุดท้ายพระเทวทัตก็ ยอมรับตัวเองพลาดใช่ไหมครับ ตอนที่จะมาเฝ้าพระองค์ หลังจากที่เจ็บหนักใช่ไหมครับ แต่เพราะกรรมที่ท่านทำมาเนี่ยหนักจนไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงที่ประทับของพระองค์ได้จึง สิ้นชีวิตก่อนใช่ไหมครับ แต่นั้นก็เห็นไหมว่าสุดท้ายพระเทวทัตก็ยอม ยอมรับในความผิดพลาดของตัวเองที่ล่วงเกินต่อพระพุทธเจ้าแม้ในอดีตมาด้วยใช่ไหมครับ ก็เรียกว่า สิ่งที่เรียกว่าเป็นฝ่ายไม่ดีเนี่ยก็สุดท้ายก็ต้องยอมพ่ายต่อสิ่งที่เป็นฝ่ายดี นะครับ ดังนั้นอะไรที่เป็นไปแล้ว ให้เกิดสิ่งที่ดีงามเนี่ยสามารถทำได้ถ้าไม่ขัดแย้งกับข้อมูลที่มีอยู่นะครับ เพราะบางคนอย่างที่ว่าแหละครับ ไปมองในแง่เรียกว่าลบเลยเนี่ยอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะครับเชิญครับจะมีคำถาม
อาจารย์คะคือ โยมเอ้ยศิษย์ไปศิษย์ไปที่อินเดียนะแล้วเขาก็พาไปชี้ที่หลุมที่พระเทวทัตขุดไปค่ะมันแค่ชั่วช่วงต่อต่อตัวคนค่ะแต่เป็นที่นานะฮะ
ครับผม
ตรงนั้นทำไมมันดินมันไม่เต็มสักที
อ๋อ
มันเป็นรูอยู่แค่นั้นค่ะ
ครับ ก็อย่างน้อยทำให้เราเตือนใจเราได้ใช่ไหมครับ
เขามีบ้านไม่มีอะไรนะแต่เขาคนคนที่พาไปเขาบอกค่ะว่าจุดที่จะพระเทวทัตจะเข้าเฝ้าแล้วไปไม่ถึง
ครับผม
ก็ไปชะโงกดูมันก็เห็นน้ำธรรมดาแต่มันก็ เกือบเต็ม
ครับผม
ก็อยู่ในนั้นไม่เต็มทั้งที่รอบข้างนั้นเป็นดินเต็มหมดเลย
ครับผม
มันอัศจรรย์อย่างนี้
อ่า แต่อย่างที่ว่าอย่างน้อยก็เป็นเครื่องเตือนใจเราได้ใช่ไหมครับว่า เป็นร่องรอยเราเห็นว่าบุคคลที่กระทำกรรมไม่ดีเนี่ยก็ย่อมได้รับผลแล้วก็มีอย่างเรียกว่ามีสิ่งที่เป็นร่องรอยเห็นอยู่นะครับหรือเรื่องเล่าที่ปรากฏอยู่ใช่ไหมครับฉะนั้นเราอย่างที่ว่าเราเนี่ยประมาทไม่ได้เลยก็ดูสิขนาดในอดีตใช่ไหมครับ
ตายตายไปตั้งเป็นพันพันปีแล้วทำไมมันยังแค่นั้นค่ะดินแค่นั้นมันไม่เต็มได้เขาก็ไม่ถมไม่อะไร
ก็ว่างประมาณประมาณเม็ดหนึ่ง
ไม่ถึงเมตรแค่หนึ่งนะไม่
ครับผม ถ้ามองในแง่หนึ่งง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าให้เป็นให้เป็น
หน้าหน้าหน้าพระเชตวันน่ะเชตวัน
ร่องรอยเห็นใช่ไหมครับ
นะ
อันนี้หมายถึงว่ามองในแง่ที่เห็นว่าเออก็
ถ้าเอาไปถมก็ไม่มีใครรู้อะสิ
เออทำไมไม่ไม่ไม่
เพราะว่าไม่ถมไง
ก็อย่างน้อยเป็นจุดเป็นจุดสังเกตใช่ไหมให้รู้นะครับ
ไม่ไม่ได้ปักป้ายไว้ด้วยนะอาจารย์
อ๋อ
ไม่มีป้ายบอกด้วย
ครับผม
ไม่มีป้ายบอก
ไม่เขาจะลองว่าใครจะเดินลงไปแล้วจะลงไม่เอา
อ๋อ ก็ในส่วนนั้นต้องเรียกว่าเป็นคนที่กรรมหนักใช่ไหมครับเพราะถ้าเราคิดถึงบริเวณนั้นโดยปกติทั่วๆไปหมายถึงก่อนหน้าที่ท่านพระเทวทัตจะไปถูกแผ่นดินสูบตรงนั้นเนี่ยก็ย่อมเป็นที่สัญจรไปมาทั่วไปใช่ไหมจึงพักก่อนที่จะเข้าพระเชตวันแต่เพราะท่านที่ทำกรรมหนักเนี่ยเมื่อเท้าแตะพื้นก็แผ่นดินแยกออกนะครับแต่ของเราลองคิดถึงอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี้อยู่หน่อยว่าพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยไปเกิดในหมู่บ้านชาวประมงเนี่ย
ใช่
ชื่นชมยินดีใช่ไหมครับกับการที่ชาวประมงจับปลาได้เนี่ย
ไม่
ท่านก็ไป
เศษกรรมส่งผลอะไรครับอวดพระเศียร
เปิดเสียง
ในคราที่พระยุรญาตถูกฆ่าใช่ไหมครับ
ตาม
นั่นแหละครับขนาดกรรมที่เพียงยินดีนะในอกุศลกรรมของบรรดาญาติเนี่ยใช่ไหมแล้วก็เป็นตัวอย่างที่มีอยู่ในพระบาลีแล้วก็ไวยากรณ์ยกมาเป็นตัวอย่างกรณีที่มีเสียงลิขิตอยู่กับสามเสียงก็คืออาอีอุเป็นอังอิอุงในประโยคที่ว่าอะไรครับอหังเกวตกามัสมิงอหุงเกวตตาละโกหมายถึงว่าเป็นตัวอย่างของการใช้ลิขิตกับเสียงสั้นนะแต่ก็มาเป็นเรื่องราวของพุทธองค์ในสมัยที่เป็นโพธิสัตว์ที่เกิดเป็นลูกชาวประมงในหมู่บ้านชาวประมงเนี่ยแล้วรายละเอียดก็คืออย่างที่ว่ายินดีพอใจในการที่บรรดาญาติเนี่ยจับปลาได้นะฮะนั้นกรรมแบบนี้ประมาทไม่ได้
อืม ใช่ ถามอาจารย์หน่อยค่ะพอดีมีเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็มีข่าวคนเสียชีวิตนะคะกระทันหันแล้วก็มีคนพูดว่า
ทำกรรมร่วมกัน
ไม่มันน่าจะติดเตียงสักสิบปีนะมันตายง่ายไปหน่อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรามีกรรมแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
คือมันมันคิดไปเลยอ่ะมันรู้สึกว่า
ครับผม
อย่างนี้เราไม่ควรคิดแต่ว่า
ใช่ใช่ไม่ควร
มันจะมีวิบากยังไง
ครับ
ค่ะอาจารย์
ก็เอ่อเรื่องวิบากของกรรมนี่แน่นอนโดยหลักนะฮะก็คือเมื่อเป็นกรรมไม่ดีก็วิบากก็ไม่ดี
ต้องระวัง
ส่วนจะแค่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับบางอย่างเนี่ยสมมุติว่าเราคิดถึงนะ
มันไม่ได้
เอ๊ะทำไมบางอย่างมาเกี่ยวข้องกับเหมือนกับว่าคนละส่วนนะแต่ทำไมมาเกี่ยวเช่นถ้าเออกล่าววาจาไม่ดีใช่ไหมครับวจีทุจริตเนี่ยทำให้ร่างกายไม่สมส่วน เอ๊ะ ใช้วาจาแต่ทำไมร่างกายไม่สมส่วนน่าแปลก แต่ลองคิดดูสิว่า สมมุติถ้าร่างกายไม่สมส่วนเนี่ย ย่อมถูกคนตำหนินินทาว่าใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ เช่น สมมตินะ เตี้ยไปนะ สูงไปนะ อะไรแบบเนี้ย คำที่เขาว่ากล่าวเนี่ย ต้องเข้าหูเราไหม
ค่ะ
เข้าหูแสดงว่าเกี่ยวกับเสียงใช่ไหม
ค่ะ
เกี่ยวกับวาจาที่เราเคยทำไปไม่ดีใช่ไหม คือเคย เคยกล่าวไม่ดีไว้ ฉะนั้นเสียงที่ได้ยินก็ย่อมไม่ดี จึงไปส่งที่ผลที่รูป มีร่างกายไม่สมส่วนเป็นต้นแบบเนี้ย ดูแล้วดูตอนแรกดูว่าแตกต่างกัน หมายถึงว่าคนละทางกันเลยนะ แต่สามารถเห็นว่าเป็นเป็นเหตุเป็นผลได้
ถ้าแค่สมมุติแค่เราคิดอะเรารู้สึกว่าอืมมันไม่แฟร์เลยมัน
ครับผม ก็
อะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกว่าแต่ละคน
เรา
ก็
ค่ะวางใจ
ได้กระทำกรรมมาแล้วผลก็ส่งตามนั้น
ค่ะ
นะครับ เราก็เลยคิดอย่างนั้นแต่จริงแล้วหมายถึงว่าความคิดอย่างนั้นเกิดได้ใช่ไหมเหมือนกับว่าเอออยากให้ทุกข์มากกว่านี้ทำนองนี้ใช่ไหมในเรื่องต่างๆนี้แต่เป็นไปตามเหตุปัจจัยครับ
เพราะทุกคนก็มีกรรมของเขามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรา
ใช่ใช่ของของแต่ละคน
แล้วแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นพยาบาทเป็นพยาบาทไหมคะที่ว่าเราไปคิดว่าเขาเออน่าจะได้กรรมมากกว่านี้น่าจะทนทุกข์ทรมานมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม เหมือนกับว่าเราเราขอใช้คำว่าเราอาจจะถ้าหากมากกว่านี้จะสะใจใช่ไหมจะชอบใจใช่ไหม นั่นคือเราเราเรียกว่าเรายินดีในความทุกข์ของผู้อื่นหมายถึงว่าคำว่าเราหมายถึงว่าในสถานการณ์ทั่วๆไปนะเพียงแต่ว่าใช้คำว่าเราแทนแทนผู้ความคิดอย่างนั้น
เราไม่รู้กรรมเขา
ก็คิดดูซิว่า จิตใจในขณะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆเป็นเมตตาไหม
เป็นโทสะเป็นเมตตาไม่เป็นเมตตาไม่เป็น
ไม่เป็นใช่ไหมเพราะปรารถนาให้เขาได้ทุกข์อ่ะ
อ่า
ใช่ไหมจะไปกรุณาก็ยิ่งไม่ได้เลยแบบนี้มันตรงข้ามเลยแต่นี่แหละครับสอนตัวเราเองว่าใจเรายังคิดอย่างนี้นะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นต้องระวังให้มาก
อันนี้ก็คือโทสะในใจของเรา
ใช่ใช่
ครับผม คือตรงเนี้ย ในสิ่งแต่ละอย่างที่ปรากฏเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นเครื่องสอนใจเราและเตือนเราด้วย เรียกว่าอย่าประมาทเลย
ค่ะ
นะแม้เล็กน้อยอย่างที่ว่าเนี่ยเล็กน้อยนี่ก็ยังมีผลใช่ไหมครับ
เราว่ามันคิดไปได้ยังไง <laughs> รู้สึกว่าเออมันคิดไปได้ยังไงนะมันมันคิดของมันไปเองอะไร
จะมากจะน้อยแล้วแต่ละ ก็ความคุ้นเคยใช่ไหมเพราะว่าจิตเนี่ยอย่างที่ว่าเราเราทราบว่าจิตเนี่ยชอบไปในสิ่งที่ต่ำ
ค่ะ
พุทธองค์จึงแนะนำหรือทรงสอนให้ว่าต้องพยายามที่จะไมครับ ให้จิตกระทำกุศลบ่อยๆเพราะถ้าไม่งั้นทำไมครับ
ไม่ทำกุศลก็จะไปทำอกุศล
กุศลเกิดช้าหรือทำช้าเนี่ยจิตก็ไปในอกุศลใช่ไหม
อ่า
ปาปัสมิงละมตีมโน พระบาลีที่ว่าเลยนะครับ
จิตย่อมยินดีในบาป
ยันทางหิกโรโตปุญญัง เมื่อบุคคลทำกุศลได้ช้า ใจก็น้อมไปในอกุศลคือบาป
ค่ะ
เพราะมันเป็นสิ่งที่จิตชอบอ่ะ
อาถารัง
ใช่ไหมครับ อย่างที่ว่าเขามีตัวนำอยู่คือ ตัณหาหรือโลภะเนี่ยอ่ะเราเรียกภาษาง่ายโลภะเนี่ย โลภะก็เป็นอกุศลมูลใช่ไหมเขาก็พาเพื่อนมาเต็มเลย
แล้วอย่างถ้าหากเราทำบุญแล้วเราตั้งใจตั้งจิตปรารถนาว่าขอให้รวยเนี่ยถือเป็นโลภะ ได้บุญ <laughs> ได้บาป
ก็
หรือคนละขณะจิต
ก็ใช่คนละขณะ ให้รวยหวังอะไรต่อครับ หวังทำบุญต่อ กุศลต่อ
อันนี้คือกุศล
ใช่ เออจริงแล้วผมเคยทำข้อมูลพวกนี้นะ เช่น ตั้งความปรารถนาแต่อิงกับหลักธรรมอย่างที่ว่าเป็นปลายดวงทองของธรรม เมื่อหวังมีทรัพย์ใช่ไหม ทั้งทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอกขยายความหน่อยนึง ไม่ใช่แค่ทรัพย์ภายนอกแต่มีทรัพย์ภายในด้วย และเมื่อมีทรัพย์แล้วต้องมีทานวานะเป็นผู้ให้นะ คือไม่ใช่มีทรัพย์แล้วเก็บไว้คนเดียว ไม่ใช่ไม่ยอมเผื่อแผ่เลย คือหมายถึงว่า ไม่ใช่ว่าเก็บไว้คนเดียวแล้วไม่ยอมเผื่อแผ่ เหมือนกับเศรษฐีในครั้งพุทธกาลนะ ขนาดมีทรัพย์มากมายแต่ทำไมครับ จะรักษาลูกยังไม่ยังกลัวทรัพย์จะหมดเลย ไปศึกษาไปไปถามเขาแล้วมาค่อยๆศึกษามาค่อยรักษาลูกตัวเอง
มาถาคุณดี
จนลูกสิ้นชีวิตใช่ไหมแต่โชคดีที่ว่าพระเจ้าเสด็จมาโปรดก่อน คงจำเรื่องได้ใช่ไหมครับมัทธกุมารี
ใช่ค่ะ
นั้นสามารถวางแผนได้ในการปรารถนานะ มีทรัพย์ได้แต่ขยายความว่ามีทรัพย์ภายในภายนอกนะครับ มีปัญญาด้วยอะไรด้วยจะได้กำกับกัน เอาเป็นว่าเออผมผูกพันไอ้ประเด็นเหล่านี้ไว้เพื่อจะได้เอาข้อมูลเหมือนกับว่าเป็นเป็นแนวทางในการตั้งความปรารถนานะ และสุดท้ายเป็นไปเพื่อพระนิพพานครับ หมายถึงว่าในระหว่างที่ยังไม่ถึงพระนิพพานเนี่ยก็ขอให้มีอะไรมาเกื้อหนุนให้เราอยู่ในสุคติภูมิมากกว่าที่จะไปทุคติใช่ไหมครับ
ได้ทำ
เพราะไปทุคติเนี่ยไม่ไม่น่าอภิรมย์เลยใช่ไหมครับ ไม่ต้องภพภูมิอื่นนะ เอาแค่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยยังไม่ต้องถึงสัตว์นรกใช่ไหมครับ ดูแล้วชีวิตไม่น่าชื่นชมเลย แม้อาจจะบอกว่าโอ้สัตว์บางตัวนอนห้องแอร์นะ อยู่นั่งรถเก๋งนะ แต่ชื่นชมไหมล่ะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ฉะนั้นที่ลำบากกว่านั้นก็มีมากมายใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเรามีแนวทางในการดำเนินเนี่ยก็เหมาะกว่านะมีทรัพย์มากไม่ได้ห้ามนะเพียงแต่ว่าทรัพย์ที่มีมากแล้วใช้ประโยชน์อะไร อย่างท่านอนาถบิณฑิกาเนี่ยมีทรัพย์มากไหมครับ
มาก
มีมากแล้วเกื้อกูลกับพระศาสนาได้ไหม ได้
ได้
นั่นแหละครับคือมีทรัพย์มากแล้วนำมาเกื้อกูลนำมาต่อยอดได้นะครับ อย่าไปกังวลเรื่องเหล่านี้ แม้รู้ว่าขณะนั้นมีโลภะ ถามว่าโลภะเกิดเนี่ย เจริญสติปัฏฐานได้ไหมครับ
ได้
ได้ เพราะมีข้อความชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ
รู้ว่าเกิดแล้วรู้ว่าโลภะเกิด
ใช่ สำนวนท่านใช้คำว่าอะไรครับ ราคะเป็นคำเรียกหนึ่งของโลภะ เมื่อจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะ เมื่อจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะ พูดง่ายคือ เมื่อโลภะเกิดก็รู้ เมื่อโลภะไม่ได้เกิดด้วย ไปเกิดกุศลก็รู้ ฉะนั้นอย่ากังวล คือผมใช้คำว่าอย่ากังวลเพราะว่าเขาเกิดแล้วอะ
เขาเกิดแล้ว
ก็ตา
ตามรู้
ตามรู้ไปสิ ว่าเป็นอย่างนั้น และนี่คือตัวเรา ใช่ไหมตัวเราเป็นจริงก็เพราะเรายังมีอย่างที่ว่าเรามีตัณหาเป็นคู่หูครับไปไหนไปด้วย นะครับ จนกว่าเมื่อละได้หมดแล้วล่ะสบายแล้วโบกมือลากันแล้ว แต่โบกมือลาแล้วก็จะไม่อยู่ในสังสารวัฏแล้วนะ เพราะอย่างที่ว่าตัณหาทำให้เกิดความสมดุลในการอยู่ในสังสารวัฏ เพราะว่าตัณหาไม่มีแล้วอยู่ในสังสารวัฏไม่ได้ครับ พระอรหันต์ท่านละตัณหาแล้วใช่ไหมครับภพชาติที่ท่านเป็นพระอรหันต์จึงเป็นภพชาติสุดท้ายอยู่ในสังสารวัฏไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นอย่ากังวลครับแต่ไม่ใช่ว่าให้ชื่นชมนะ อย่ากังวลเพราะว่าเรายังพ้นไม่ได้ ก็ดำเนินต่อไป นะแล้วเรียกว่ารู้จักเท่าทันเขาแต่ว่าไม่ประมาทนะ
ค่ะ
เพราะถ้าหากว่าไม่มีธรรมะกำกับใช่ไหมครับ โลภะก็เอาเรื่องนะ เราอย่างที่เราเห็นมากมายในข้อมูลที่เราปรากฏใน ทางสังคมใช่ไหมครับมีทรัพย์มากมายแล้วก็เบียดเบียนผู้อื่นใช่ไหมครับ และสุดท้ายเอาอะไรไปได้บ้าง ไม่ว่ายังเป็นอยู่หรือสุดท้ายก็จากไปทั้งหมด และอาทิตตสูตรเนี่ยนะสามารถนำมาใช้ในกรณีอย่างนี้ได้ด้วยนะ คือแน่นอนประเด็นหลักสำคัญคืออะไรครับ การเป็นสิ่งถูกเผาถูกไหม้นั่นคือหมดไปสิ้นไปตลอดเวลาแต่สามารถเรียกว่านำมาประยุกต์ใช้ในกรณีอื่นได้หรือแม้กรณีที่ท่านสอนพระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นนักบวชเนี่ยนะครับ สำหรับท่านชฎิลเนี่ยอดีตชฎิลเนี่ยเพราะว่าท่านเป็นนักบวชแล้วท่านท่านเข้าใจเรียกว่า ผลของอกุศลแล้วท่านจึงขวนขวายที่จะ บำเพ็ญแล้วหัวหน้าท่านเองก็ยังเข้าใจว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ใช่ไหมครับ ฉะนั้นประเด็นของพระสูตรนี้หลักตัวหลักก็คืออย่างที่ว่าแสดงทรงแสดงทุกขลักษณะ แต่ที่ในพระวินัยแล้วเรามาแปลเป็น ความหมายว่าของถูกเผาก็ของร้อนเนี่ย เพราะถ้าเราคิดถึงว่าท่านเอาประเด็นว่าไฟคือราคะเป็นต้นเนี่ยเป็นของร้อนเพื่อสอนพระภิกษุ ในฎีกาของพระวินัยยกกรณีตัวอย่างที่ว่าไฟคือราคะเนี่ยเผาลนจึงยกเหตุการณ์ต่างๆที่มีเรื่องเกี่ยวกับราคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อันนั้นก็เป็นเหตุผลเข้าใจได้เพราะว่า พระวินัยเนี่ยมุ่งสอนพระภิกษุสามเณรดังนั้นจึงยกเหตุการณ์เหล่านั้นมา แต่ผมกำลังจะพูดให้เห็นว่าเมื่อเราคิดว่าชีวิตเนี่ยถูกเผาถูกไหม้หมดไปสิ้นไปตลอดเวลาดังนั้นไม่ว่าจะ ขนขวายหรือที่เรียกกันว่ากอบโกยเข้ามาเนี่ยสุดท้ายทำไมเขาก็จากไป อย่างที่พูดถึงห้าประการใช่ไหมฐานะห้าประการเนี่ยที่เรา ไม่พ้น แก่เจ็บตาย การพลัดพรากจากของรักของชอบใจและการมีกรรมเป็นของของตน ดังนั้นเมื่อชีวิตเราเองก็ถูกเผาถูกไหม้วันหนึ่งก็จะจากไป นะครับดังนั้นการมีทรัพย์ได้ไม่ได้ห้าม แต่การนำเอาทรัพย์เหล่านั้นมาใช้ประโยชน์เกื้อกูลทั้งแก่ตนและคนอื่นจะดีกว่าทำไมครับนำไปใช้เบียดเบียนตนและคนอื่น ใช่ไหมครับ ดังนั้น เราทราบหัวข้อธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงนี้ก็นำมาประยุกต์ใช้พอเหมาะพอควรนะครับ ดังนั้นจากคำถามที่นักศึกษาถามในตอนต้นเรื่องของความปรารถนาเนี่ยสามารถปรารถนาได้ครับ แต่นึกถึงคำที่สังคมไทยเรากล่าวว่าเป็นไป โดยทำนองคลองธรรม คือเรียกว่ามีธรรมะกำกับ นะฮะเอาเป็นว่าผมรับปากไว้ว่าเดี๋ยวจะค้นข้อมูลที่เคยเขียน ลักษณะเป็นคำปรารถนาเอาไว้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในกรณีทุกอย่างเลยที่เราทำบุญและปรารถนาแต่ว่าอย่างที่ว่ากำกับด้วยธรรมะนะครับ
สาธุค่ะ
กำกับด้วยธรรมะแล้วก็มีความปรารถนาสูงสุดคือพระนิพพานอยู่ในประโยคนั้นด้วย
อาจารย์คะ ขอไปสู่ ขอไปสู่สุคติก็พอแล้วค่ะปรารถนาแค่นี้ก่อน
ไหนนะครับ
ขอไปสู่สุคติเจ้าค่ะ
อ๋อครับผมใช่ใช่
ขอไม่เอาทุจริตไม่เอาทุทุคติขอสุคติสุคติก่อน
อ่าทุกขติเป็นสิ่งที่ไม่ควรละครับไม่ควร
ขอแค่นี้ก่อนค่ะไม่ขอเยอะนะ
ครับผม ครับผม
ถ้าอย่างนั้น
คือวางใจให้ถูกนะฮะก็เรียกว่าต่อต่อยอดหน่อยด้วยว่าขอเป็นผู้มีทรัพย์เพื่อสามารถนำเอาทรัพย์เหล่านั้นมาเกื้อกูลต่อบุคคลอื่นได้หรือว่านำเอาทรัพย์เหล่านั้นมาบำเพ็ญกุศลทานต่อไปได้
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
นะครับแล้วปรารถนาสูงสุดคือจนกว่าจะถึงพระนิพพาน นั่นหมายถึงว่าในระหว่างทางที่เดินไปสู่พระนิพพานเนี่ยมีสิ่งเกื้อกูลเพื่อสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังสารวัฏได้อย่างไม่ลำบากมากนะแต่มีจุดหมายว่าจนกว่าจะถึงพระนิพพานนั่นคือจุดหมายสูงสุดคือเป็นไปสู่พระนิพพาน แล้วพระนิพพานไปได้ทางไหนนะครับเอกายนามัคคะ
ศีลข้อหนึ่งสสติ แล้วก็อะไร
ครับผม
สี่สี่อย่างอะ ศีลสมาธิปัญญา
ก็ในคำสอนของศาสนา ที่ย่อเป็นสามไตรสิกขาสามใช่ไหมครับนั่นก็คือกูลทั้งหมดแหละแต่อย่างหนึ่งที่เราคุ้นเคยคือสติปัฏฐานสี่ใช่ไหมครับ ข้อใดข้อหนึ่งก็แล้วแต่และอย่างที่เคยชี้แจงมาแล้วว่าการพิจารณาเรื่องของอายตนะอยู่ในหัวข้อของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดังนั้นเมื่อเรายกหัวข้อธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงไว้เป็นอายตนะหกคู่ใช่ไหมครับ หกคู่เนี่ยว่าเป็นสิ่งถูกเผาถูกไหม้คือทุกขลักษณะเนี่ยก็เกื้อกูล นะครับแล้วก็ยังรวมอื่นๆด้วยอย่างที่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจากจักขุสัมผัสเป็นต้นเนี่ยอย่างเราเห็นแล้วมีปัญญาเกิดขึ้น คิดนึกแล้วมีปัญญาเกิดขึ้นถามว่าขณะที่เกิดปัญญามีเวทนาไหม ก็มีเวทนาเกิดด้วยใช่ไหมครับ เมื่อเวทนาเกิดด้วยก็ตรงกับพระบาลีที่ว่า ยัมปิดัง มโนสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิทิตัง นั่นก็หมายถึงว่า เวทนาที่เกิดพร้อมกับปัญญาในวิถีจิตก็ทำไมครับ เกิดดับเกิดดับถูกเผาถูกไหม้ไป ดังนั้นพระสูตรนี้จึงกล่าวโดยสรุปว่าอะไรครับรวมทั้งหมดเลยคือสังขารธรรมทั้งหมด แม้หัวข้อที่ทรงแสดงจะเน้นที่อายตนะหกคู่ แต่ตอนที่ทำสรุปไว้หมายถึงว่าตรงหน้าปกของหนังสือนะผมดึงมาให้ดูหน่อยนึง เออนะครับหนังสือแต่นักศึกษาสามารถดูได้อยู่แล้วแต่ดึงข้อมูลปรากฏบนจอนิดนึง ตรงหน้าแรกเลยครับที่บอกว่า สังขารธรรมทั้งหมดมุ่งที่สังขารธรรมเลย เพราะว่าคำว่าเวทนาที่มีอยู่เนี่ยรวมอื่นๆได้เพราะอะไรเพราะเวทนาไม่ได้เกิดโดดๆใช่ไหมครับ สุขทุกข์อุเบกขาเนี่ยแสดงไว้สาม ที่พระองค์ทรงใช้คำว่าอทุกขมสุขะ แต่เมื่อแยกเป็นห้าก็คือสุขแยกเป็นโสมนัสได้ด้วย ทุกข์แยกเป็นโทมนัสได้ด้วย ก็รวมทั้งหมด ดังนั้นเวทนาที่เกิดพร้อมกับปัญญามีอะไรครับ มีโสมนัสกับอะไรอุเบกขา ก็รวมทั้งปัญญาด้วย อันนี้พูดในฝ่ายที่เป็นกุศลนะ แต่ทั้งหมดนี้ทำไมครับ ถูกเผาถูกไหม้หมดละ ก็คือเกิดดับเกิดดับตลอดเลย นะครับ เมื่อเราจับหลักตรงนี้ได้อย่างที่ว่า หมดไปสิ้นไปตลอดเวลา ถ้าว่าแล้วคือทุกอย่างเลย นี่คือ ทุกขลักษณะ ความหมายคือถูกบีบคั้นด้วยการเกิดดับ เมื่อถูกบีบคั้นด้วยการเกิดดับก็คือเขามีลักษณะของไตรลักษณ์นั่นเอง แม้พระสูตรนี้จะเน้นแค่ทุกขลักษณะ แต่อีกสองอย่างก็ไม่หนีใช่ไหมครับ อย่างที่นักศึกษาคุ้นเคยว่าอะไรครับ สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา คำว่าทุกข์ตรงนี้คืออะไรครับ สภาพที่ถูกบีบ คงทนอยู่ไม่ได้ โดยความหมายคือถูกบีบคั้น อะไรมาบีบคั้นก็คือการเกิดการเกิดการดับบีบคั้น แต่เมื่อพระองค์ทรงใช้คำว่าอนิจจาถูกเผาถูกไหม้ เห็นได้ชัดง่ายๆเลยใช่ไหมครับ เพราะอะไรที่ถูกเผาถูกไหม้นี่ไม่คงตัวอยู่ บางอย่างเราอาจจะไม่เห็นโดยตรง เช่นรูปารมณ์ยังเห็นอยู่ จักขุก็ยังอยู่ แต่ที่เคียงกันอย่างอื่นสิ่งในทำนองเดียวกันเสียงอยู่ไหม ขณะที่เสียงปรากฏอยู่ แต่เสียงดับไหมดับ กลิ่นล่ะ ในขณะที่ปรากฏก็อยู่ ในขณะที่ไม่ปรากฏก็ไปแล้ว นั้นอย่างอื่นๆเทียบเคียงทำนองเดียวกันก็คือในลักษณะเดียวกัน นะ นั้นพระองค์ทรงใช้คำนี้อย่างที่ว่าเป็นเหมือนกับ ทรงแสดงให้เห็นถึง ปรากฏการณ์ที่เป็นอย่างนั้นตลอดเลย ความจริงแล้วก็เป็นตลอดใช่ไหมอย่างที่ว่า เห็น น้ำมันหมดไปกรณีของบุคคลอื่นนะ หรือเห็นอะไรครับฟองน้ำแตกไปแบบนี้ ก็คือสิ่งเหล่านั้นมีอยู่เสมอ เพียงแต่ว่าไม่มีใครมาชี้ให้เห็นในการพิจารณา แต่เมื่อพระพุทธองค์ทรงยกมาแสดงให้เห็นตามที่เหมาะกับอัธยาศัยอย่างกรณีของภิกษุพันรูปนี้ เคยเห็นสิ่งที่ถูกไฟเผาไหม้หมดไปสิ้นไปตลอดเวลา ก็ทรงยกเอาสิ่งทั้งหลายเนี่ยมาเป็นอย่างสิ่งนั้นก็คือถูกเผาถูกไหม้ และเมื่อท่านสั่งสมบารมีมาจนเรียกว่าพร้อมใช่ไหมครับ อย่างที่ว่าเหมือนกับบัวพ้นน้ำแล้วเนี่ย ได้รับแสงอาทิตย์ก็บาน ท่านเหล่านั้นได้รับฟังคำจากพุทธวาจา และเมื่อนำมาสวดสาธยายกัน โดยมีพุทธองค์ทรงกล่าวนำก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่า เป็นพุทธองค์ เป็นพระสูตรที่พุทธองค์ทรงแสดงทรงตรัสก็ต้องทำไมครับ ต้อง ทรงกล่าวนำก่อน และภิกษุเหล่านั้นเพื่อจะทรงจำได้ก็ต้องเรียกว่า ว่าตามกล่าวตาม และเมื่อนำมาทบทวนพิจารณาเพื่อสามารถทรงจำได้ น้อมใจไปตามพระธรรมเทศนาโดยความหมายนั้นด้วย ก็ สามารถบรรลุธรรมได้ และท่านบำเพ็ญบารมีมาอย่างเต็มที่จึงสามารถทำไมครับ หลุดพ้น จากอาสวะทั้งหลายได้เลย คือเป็นพระอรหันต์ได้เลย นะครับ ของเราก็แล้วแต่ขั้นใช่ไหมครับ อาจจะเป็นพระโสดาบันก่อน สกทาคามี อนาคามีก็แล้วแต่นะ นะครับ หรือยังไม่เป็นไร อย่างที่บอกว่าได้คำก็ดีแล้ว ดีกว่าไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ของเราถือว่าได้คำก็เยี่ยมแล้วอุปทปรมะ นี่คือบุคคลที่ได้รับฟังพระธรรมเทศนาเพียงแต่ว่า บารมียังไม่แก่กล้าปัญญายังไม่เต็มเปี่ยมก็เลยยังต้อง เวียนวนอยู่ในสังสารวัฏอีกแต่มีแนวทางแล้ว
เวียนว่ายตาย
และสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งเกื้อกูลครับดังนั้นอย่าละเลยที่จะทรงจำนะครับ อย่ากลัวว่าจะจำไม่ได้นะ สัญญาไม่เคยไม่เคยไม่เกิดใช่ไหมฮะก็
เกิดดับอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
อ่าเกิดตามตลอดว่าก็ เรียกว่าให้เขาทำหน้าที่หน่อยจำในสิ่งที่ควรจำ ใช่ไหมครับเรามักจะบอกว่าที่อยากจำไม่จำแต่ที่ไม่อยากจำกลับจำแบบนี้กลับนึกได้บ่อยๆก็พยายามบ่อยๆนะ
จำก็จำได้
จำคำพระบาลีก็ได้ครับสัพพังอธิษฐานสั้นๆ หรือจะจำเป็นภาษาไทยก็ได้แต่เสริมความหมายหน่อยว่าทั้งหมดถูกเผาถูกไหม้หมดไปสิ้นไปตลอดเวลา และสามารถทำได้ทุกขนาดเลยครับ สำคัญคือไม่ลืมอย่าลืม นะครับเอาละครับวันนี้ก็ชี้แจงประเด็นอย่างน้อยได้อ่านได้ทบทวนนะครับแล้วสามารถ ไปอ่านเองทบทวนเองได้เลยนะครับจะอ่านบาลีด้วยก็ได้นึกความหมายด้วยหรือจะอ่านแปลด้วยก็ได้ นะครับครับผม ใช้เวลาไม่นาน และเวลาที่ใช้แม้จะไม่นานแต่ก็อย่ากังวลนะครับเพราะว่าเป็นกุศลในขณะนั้น นะ ไม่ยังไม่บรรลุไม่เป็นไรครับสั่งสมไป
ขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้ความกระจ่างแล้วก็ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะที่นอกประเด็นไปทำให้เสียเวลาเรียนหน่อยๆขออภัย
นะครับ ครับผม
อันนี้ก็เป็น
ด้วยค่ะ
เพราะ
ประเด็นในการเรียน
ตรงนี้อย่ากังวลครับตรงนี้ถือว่าเกี่ยวข้องกับข้อธรรมะเพราะเมื่อมีคำถามและเห็นว่าสอดคล้องกับบทบาลีที่มีอยู่แม้ เรื่องราวอาจจะหลากหลายแต่ก็สามารถดึงมาได้อย่างเรื่องความปรารถนาก็มีอยู่และเราก็มักจะได้ฟังอย่างที่ว่าเอ๊ะไม่ควรปรารถนานะเป็นโลภะเป็นต้นอย่างที่ว่ากันนะนะแต่จริงแล้วมีข้อมูลอยู่ก็คือปรารถนาได้แต่เป็นไปในนองคองธรรม นะครับ
รู้และรู้ที่รู้แล้วก็กระจ่างยิ่งขึ้นไปอาจารย์
ครับผมครับผมนะก็ถือว่าเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อกันนะครับนะเพราะการถามเป็นสิ่งหนึ่งในการเรียนใช่ไหมฮะสุจิปุริปูคือปุจฉาต้องถามครับ
ช้า
แม้กระทั่งสำนวนวิธีการเขียนอรรถาของท่านที่หมายถึงบันทึกเอาไว้นั้นก็คือถามง่ายๆเริ่มต้นว่าพระสูตรนี้ ทรงแสดงที่ไหน ปรารภบุคคลใดนั่นคือการถามนะแต่ว่าเป็นการถามเองตอบเองเหมือนกับว่า อ่ะสมมติครูสอนหนังสืออ่ะรู้ไหมพระสูตรนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงกับใครอ่ะลูกศิษย์รู้ก็ตอบไม่รู้ก็ฟังเฉลยแบบนี้นะ นั้นการถามเป็นสิ่งดีครับ แม้กระทั่งมงคลสูตรถามว่าเกิดจากอะไรครับเกิดจากคำถามใช่ไหมครับ อยากจะรู้ว่ามงคลคืออะไร จำข้อมูลได้ไหมฮะ วหูเดวามนุสสาจะมังคลานิอจิตยุงอัคคมานาสตนังบรูหิมังคลมุตตมัง
มันจะดู
คาถาที่เทวดาทูลถามและพระองค์ก็ทรงตอบ นะสามารถดูได้อยู่ในหนังสือแล้วก็คือ
มงคลสูตร
คุณกับคาถาสองภาษานะครับเอาละครับครับ
อาจารย์คะเวลาเราสวดพระสูตรนี่พวกบทขัดนี่เราต้องต้องสวดด้วยไหมคะ
อ๋อแล้วแต่ครับ
หรือว่าคือ
ถ้าเราเรา
บท
คนเดียวนะ
บทขัดมันคือ
คือแล้วแต่ครับถ้าเราคิดว่าเออจะสวดบทขัดด้วยให้รู้ว่าบทขัดคือ
ก็คือมันเป็นที่มาใช่ไหมคะ
ใช่บอกที่มา
อ๋อ
คือถ้าสวดพระสูตรอย่างเดียวเขาเรียกว่าต่อเนื่องใช่ไหมบทขัดคือเข้ามาแทรกหน่อยหนึ่งคำว่าขัดคือเข้ามาแทรกให้ทราบว่าพระสูตรที่จะสวดต่อไปนี้เป็นมาอย่างไร
อ๋อ
จึงเรียกบทที่นำมากล่าวขึ้นก่อนเนี่ยเรียกว่าบทขัดคือขัดช่วงในการที่จะสวดต่อเนื่อง นะครับอย่างพระคุณพระคุณเจ้าท่านไปเจริญพุทธมนต์เนี่ยท่านสวดต่อเนื่องใช่ไหมครับ
อ๋อ
แต่เวลาทำวัดเย็นอ่าเรียกว่ามีช่วงเวลาที่จะกล่าวแทรกมาหน่อยหนึ่งว่าบทพระสูตรต่อไปนี้ เกี่ยวข้องกับอะไรก็มีบทขัดขึ้นมา
ที่มา ใครเป็นคนถามพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละครับนั่นเราจึงเรียกว่าบทขัด
ค่ะ
อยู่ที่ผู้สวดนะครับว่าเห็นว่าเออเวลาพอเหลือนะอาสวดด้วยจะได้รู้นะหรือจะสวดพระสูตรอย่างเดียวก็แล้วแต่ครับ
ค่ะ
ครับผม ขึ้นอยู่กับผู้สวดโดยตรงเลยครับ นะครับครับ เอาละก็วันนี้พอเหมาะกับเวลา